สวัสดีค่ะน้องๆ หนูๆ ที่น่ารักทุกคน วันนี้พวกเราจะมาฟังนิทานเกี่ยวกับเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้ กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ชายตัดต้นไม้คนหนึ่งทำขวานหลุดมือตกลงในบึง เขานั่งโศกเศร้าอยู่ริมบึง ด้วยความเสียดาย เทพารักษ์จึงปรากฏกายขึ้น และช่วยเขางมขวานมาคืนให้ ครั้งแรก งมขวานทองคำขึ้นมา แต่ชายตัดไม้ปฏิเสธว่า ขวานเล่มนี้ไม่ใช่ของข้าพเจ้า ครั้งที่สอง งมขวานเงินขึ้นมา ชายตัดต้นไม้ก็ยังคงปฏิเสธเช่นเดิม ครั้งสุดท้าย เทพารักษ์จึงงมขวานเหล็กเก่าขึ้นมา ชายตัดต้นไม้ดีใจเป็นอย่างมาก และบอกว่าเป็นขวานของตนเอง เทพารักษ์จึงมอบขวานเงิน และขวานทองคำให้แก่ชายตัดต้นไม้ไปด้วย ต่อมาเพื่อนของชายตัดต้นไม้ได้รู้เรื่องก็นึกอิจฉา อยากได้บ้าง จึงไปที่ริมบึง และแกล้งทำขวานตก เมื่อเทพารักษ์ปรากฏกายและงมขวานของเขาขึ้นมา ครั้งแรกเป็นขวานทองคำ ชายผู้นี้รีบตอบกลับว่าเป็นขวานของตนเอง เทพารักษ์เห็นว่าเขาเป็นคนโลภมาก จึงหายตัวไปในทันที เพื่อนของชายตัดต้นไม้จึงไม่ได้ขวานของตนคืน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีความสัตย์ย่อมได้ผลดีตอบแทน